ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการ ใส่เนื้อหานะคะเข้าไปในแต่ละหน้านะคะ ซึ่ง สิ่งที่หนูจะต้องทำนะคะก็คือ ให้หนู เพิ่มในส่วนของข้อความว่ายินดีต้อนรับ เข้าสู่เว็บไซต์ชื่อเรื่องก็เขียนเข้าไปได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ Adobe Dreamweaver CS6 นะคะ หนูก็เขียนชื่อของเว็บไซต์ตัวเองได้เลยนะคะ เมื่อ เขียนชื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เซฟ1ครั้งนะคะ จากนั้นกดที่ Split นะคะ เพื่อเปิด2หน้าจอนะคะ เมื่อเปิด2หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียน ทำการ เอา cursor ไปวางไว้ที่ด้านหน้าของข้อความ แล้วพิมพ์ คำสั่งนะคะ ชื่อว่า Marquee นะคะ ก็จะเป็นคำสั่งนะคะ เคลื่อนไหวนะคะ พิมพ์เครื่องหมาย น้อยกว่าก่อนนะคะ จากนั้นพิมพ์ตัว M แล้วก็ตัว A ค่ะ แล้วก็เลือก คำว่า MARQUEE ตัวที่3นะคะ ตัวที่4นะคะ กด ดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็ปิด จากนั้น ไปพิมพ์ต่อด้านหลังเพื่อปิดนะคะ โดยการพิมพ์เครื่องหมายน้อยกว่า แล้วก็ ทับนะคะ มันก็จะ ขึ้นคำสั่งปิดให้เองอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ เปลี่ยนสีสักนิดนึงโดยการคุมข้อความนะคะ แล้วก็มาที่ในส่วนของ CSS นะคะ แล้วก็มา ที่ด้านหลังของไซต์นะคะ มันจะมี กรอบ ที่ใช้สำหรับใส่สีข้อความนะคะ กดเลือกสีนะคะที่ต้องการได้เลยนะคะ ถ้ากรณีขึ้น ให้ตั้งชื่อนะคะ ก็ให้พิมพ์ชื่อได้เลยนะคะ หนูจะพิมพ์ชื่อว่าอะไรก็ได้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะคะ แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนสีให้เป็นสีที่หนูต้องการนะคะ จากนั้นก็กดเซฟค่ะ แล้วลองรันดูนะคะ ข้อความแสดงความ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มันก็จะไหลนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อได้ในส่วนของ ข้อความยินดีต้อนรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด Enter ลงนะคะ จากนั้นนะคะ สิ่งที่หนูจะต้องทำนะคะ ให้นะหนู ไปก๊อปข้อมูลนะคะ จากใน Google นะคะ ไปก๊อปข้อมูลจากใน Google แล้วก็ เอาข้อมูลนะคะ ชื่อเรื่องของหนู ซึ่งในส่วนของหน้า Index นะคะ ก็ให้หาในส่วนของ ความหมายบทนำหรือ เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ต่างๆที่ไม่เกี่ยวกับ ประวัตินะคะ มาใส่ เมื่อ ได้ข้อความเรียบร้อย มีรูปเรียบร้อย แล้วนะคะ ให้นักเรียนเซฟไฟล์นะคะ โดยการที่ไฟล์แล้วก็บันทึกนะคะ หรือว่าบันทึกเป็นนะคะ เอาไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์งานตัวเองนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อนะคะ ให้ชื่อว่าหน้า Index นะคะ ถ้าเป็นหน้า in 1ก็ตั้งชื่อเป็นหน้า in 1ถ้าเป็นของข้อ เนื้อหาของหน้า in 2ก็ให้ตั้งชื่อว่าหน้า in 2เข้าใจใช่ไหมคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ อันนี้ครูแทนที่เนาะ จะ ตั้งเป็นขีดแทนละกันนะคะ เพิ่ม กดบันทึกค่ะ ก็จะได้ในส่วนของ เนื้อหาวิธีการนำเนื้อหานะคะ เอามาใส่นะขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการแทรก ข้อความรูปภาพที่อยู่ใน Word นะคะ ให้นักเรียนไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่คำว่า import นะคะ แล้วก็ Word นะคะ Document กดเปิดขึ้นมา แล้วก็เลือกในส่วนของไฟล์ ซึ่งไฟล์นะคะที่เป็น Word จะต้องอยู่ ด้านนอกของ Image นะคะ กด Open นะคะ เปิดปุ๊บ รอสักครู่นะคะ ข้อความมันก็จะเข้ามาอยู่ในโปรแกรมอัตโนมัตินะคะ วิธีการปรับแต่งให้ถ้าเป็นหัวข้อให้กด Enter ลงนะคะ จากนั้นคลุมข้อความนะคะ แล้วมาที่ด้านข้างหาค่ะเมนูที่ชื่อว่า Insert นะคะ จากนั้นเปลี่ยนตรงนี้นะคะ จาก Common ให้เป็น Text นะคะ แล้วก็ ตัวหนาก็กดหนาได้เลยนะคะ มันก็จะหนา ส่วนถ้าต้องการให้หัวข้อใหญ่กด H ค่ะ หัวข้อมันก็จะใหญ่ขึ้นมานะคะ กรณีนะคะถ้าไม่มี Word นะคะในการ รวบรวมข้อมูลนะคะ ก็ ให้ใช้วิธีการ Copy นะคะ จากใน Google อินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มาวางนะคะ โดยนะคะเวลา Copy นะคะ ให้ Copy ทีละนิดนะคะ หลักอย่า Copy เยอะนะคะ ถ้า Copy ทั้งหมดนะคะ เวลาวาง มันจะ ไฟล์ข้อ มันจะขยายใหญ่นะคะ ซึ่งทำให้ รูปในส่วนของงานผิดสัดส่วนนะคะ ก็ ให้ Copy เสร็จนะคะ ก็เอามาวางได้เลยนะคะ แบบนี้เนาะ จากนั้นนะคะ วิธีการ ใส่รูปภาพนะคะ ก็ จะต้อง ไปเซฟรูปนะคะ จากใน อินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ Save As นะคะ แล้วก็นำไปวางใส่ไว้ใน โฟลเดอร์ตัวเองนะคะ ภาพทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของหนูจะต้องไปอยู่ใน Image เช่นเดิมนะคะ ก็กด เซฟได้เลยนะคะ จากนั้นก็ ให้เอา cursor ไปวางเสร็จนะคะ ก็ให้ไปที่ Insert นะคะ แล้วก็ Image นะคะ จากนั้นเลือกรูปนะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็กดโอเค รูปมันจะขยาย มันจะใหญ่นะคะ ให้ปรับภาพให้มันพอดี ก็กล่าวเองนะคะ โดยการไปที่ ด้านล่างนะคะ ไปที่ W นะคะ เปลี่ยนขนาดนะคะ สักลอง 350 นะคะ Enter ดูนะคะ ได้ไหม ถ้าเกิดว่าเล็กเกินไปก็ อาจจะเป็น 400 ก็ได้นะคะ Enter เนี่ย จากนั้น ปรับกึ่งกลาง ก็ เลือกนะคะ เอา cursor ไปวางก็ตัวนี้ ไม่มีนะ ให้มากดตัว Align Center ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ C E C W แล้วกันนะคะ กดโอเค ในส่วนของภาพก็จะอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็กด Ctrl S Save งานให้ดอกจันหายไปนะคะ เนี่ยก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ ไม่มี Word นะคะ ต่อไปหน้าที่2นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ไป Open File นะคะ in 1 ขึ้นมา จากนั้นในส่วนของหน้า in 1 นะคะ ก็จะเป็น คำอธิบายรายวิชานะคะของครู ก็ครูก็จะต้องไปหาในส่วนของคำอธิบายรายวิชานะคะ ก็พิมพ์ได้เลยนะคะ เมื่อได้ในส่วนของคำอธิบายรายวิชา อันนี้ของ CS6 ของ หลักสูตรระดับอาชีวะ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ คำอธิบายรายวิชา ก็จะอยู่ในนี้นะคะ ครูก็ Copy ในส่วนของคำอธิบายรายวิชานะคะ ทั้งหัวข้อเลย เอาไปวางใส่ไว้ใน Word เช่นเดียวกันนะคะ ก็ให้คลิกขวา แล้วก็ เลือกเปิด Word นะคะ ขึ้นมาใหม่นะคะ จากนั้นก็วางข้อความได้เลยนะคะ แล้วก็เซฟนะคะ บันทึกเป็นนะคะ แล้วก็เอาไปวางใส่ไว้ในโฟลเดอร์ชื่อตัวเองนะคะ จากนั้นก็ ตั้งชื่อนะคะ ว่าหน้า คำอธิบายรายวิชากดบันทึกค่ะ ก็จะได้ในส่วนของหน้านี้ขึ้นมา หนูก็เอา cursor นะคะ ไปแตะ จากนั้นก็ปรับแต่งค่ะ ให้ Word เป็น Top นะคะ แล้วก็ให้ Host เป็น Left นะคะ จากนั้นก็ให้ไปที่ไฟล์แล้วก็ Import นะคะ แล้วก็ Word Document นะคะ แล้วก็ไปแทรกคำอธิบายนะคะ เข้ามาในโปรแกรมได้เลยนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ให้ Enter สักครั้งนะคะ แล้วก็ Enter ในส่วนของหัวข้อคุมข้อความนะคะ จากนั้นนะคะมาที่ Insert นะคะ แล้วก็เลือกเป็น หัวข้อเป็นตัวใหญ่ไปเลยนะคะ จากนั้นก็ หนานะคะ ก็จะได้ในส่วนของหัวข้อนะคะ แล้วก็ ปรับแต่งกึ่งกลางนะคะ อาจจะใช้ CSS ในการปรับแต่งนะคะ แล้วก็ตัว พิมพ์ B B เข้าไปนะคะ ก็ใช้ มันก็จะหนาแล้วก็กึ่งกลางนะคะ เฉพาะหัวข้ออย่างเดียวนะคะ ก็กดเซฟได้เลยนะคะ ทำแบบนี้นะคะไปทุกหน้าถ้า พยายามให้ทุกหน้านะคะ พยายามให้มีรูปภาพนะคะ ด้วยในหน้าต่างๆนะคะ ถ้ากรณี ที่ เป็นการใส่ในส่วนของYouTube นะคะ ให้ไปที่ Sublist นะคะ จากนั้นนี้ครูสมมุตินะ จะไปเอา ในส่วนของ YouTube นะคะ สอนสักนิดหนึ่งนะคะ กรณีที่เป็นการสอนนะคะ หนูก็ไปเอาในส่วนของ เหมือนตัวนี้นะคะ ก็วิธีการ Copy
เทสทดสอบเสียง
YouTube นะเอาไปใส่ให้ไปกดที่คำว่าแชร์นะคะ แล้วไปที่คำว่าฝังนะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะมีโค้ดนะคะ ให้กดคัดลอกตรงนี้นะคะ เมื่อคัดลอกเสร็จ ให้นำโค้ดเอาไปวางใส่ไว้ใน ตารางโค้ดนะคะ อันนี้ของครูเด้งหลุดแล้วนะคะ น่าจะหลุดเนาะ ก็กดกากบาท กดออกได้เลยนะคะ มันจะเด้งหลุด ถ้ากรณีใส่ โค้ด นะคะ นะคะ จะสอนใส่หน้าใหม่นะคะ วิธีการใส่วิดีโอนะคะ ก็ไปที่ sub list นะคะ เอา cursor ไปแตะไว้ที่ ส่วนของการใส่เนื้อหาปรับเหมือนเดิมค่ะให้เป็น shop นะคะ แล้วก็ จากนั้นนะคะ cursor อยู่ตำแหน่งไหนหนูวางโค้ดที่ตำแหน่งนั้นนะคะ ก็ paste วางได้เลยค่ะ เมื่อวางเสร็จนะคะ ก็จะมี YouTube ขึ้นนะคะแบบนี้เนาะ แล้วก็ปรับให้อยู่กึ่งกลางก็ทำ step เดียวนะคะ step เดียวกันก็กด CE แล้วกันนะคะ ตั้งชื่อ โอเค ก็จะอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ save ลอง run ดูค่ะ กด save โอเค เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ YouTube นะคะ เข้ามาใน หน้า งานของเราเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ ถ้ากรณีที่ มันไม่ขึ้น ในส่วนของ กึ่งกลางให้วรรค นะคะ แล้วก็พิมพ์โค้ดเองนะ โดยการ กดที่คำว่า align นะคะ แล้วก็เลือกเป็น center นะคะ มันก็จะกึ่งกลางให้นะคะ จะอยู่ประมาณนี้ ในส่วนของวิดีโอนะคะ หนูจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นข้อความรูปนี้นะคะจำเป็นต้องใส่นะคะ โอเค ที่เหลือนะคะ หน้าที่เหลือให้หนูทำจนครบทุกหน้านะคะ จนเสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยว part ถัดไปครูจะสอนในส่วนของการอัปโหลดเว็บไซต์ลงในอินเทอร์เน็ตนะคะ โอเค